และกลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid เกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้ฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่อยู่ที่เรียกว่าโรงเหล็กนะฮะ โรงเก็บของใหม่ของชนบทชานเมืองลุยส์วิลล์นะฮะ เรายังไม่เข้าตัวเมืองเลยนะ แต่ว่าถ้าเข้าไปก็ก็น่าสนใจอยู่ คงเป็นเรื่องของอนาคตฮะ ตอนนี้ก็ง่วงนิดหน่อย แล้วก็อัปเดตก็คือตอนนี้ skill ทักษะช่างไม้เราก็เลเวลหกแล้วนะฮะ แต่ผมต้องการเจ็ดขอสองเคเดี๋ยวเราอาจจะเคลียร์ตรงนี้เล็กน้อยแล้วก็กลับไปโซนนี้นะฮะ น่าจะมี น่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ตู้เตียงให้ให้เขาเรียกว่าให้สำรวจให้ทำลายนะฮะ แล้วเต็มเจ็ดเมื่อไหร่เราค่อยกลับไปเนาะ ประมาณนั้นละกัน ตอนนี้ก็กินขนมแล้วก็นอนก่อนนะเพื่อน นอนซะ ไม่ได้เขียนบันทึกประจำวันเลยนะฮะ เพราะว่าเล่นกันบันเทิงเริงใจมากช่วงนี้ จะเริ่มเป็นบันทึกประจำเดือนแทนนะอ่ะช่วงมืดๆเนี่ยแหละฮะ เขียนบันทึกประจำวันซะหน่อย ล่าสุดนั้นเราเขียนตั้งแต่วันที่สองแล้วฮะ โอ้โห นานมาก บอกตัวเองไปว่าให้พัฒนาทักษะช่างไม้ต่อไปก็บอกเขาไปว่าทักษะช่างไม้ระดับหกแล้ว ยอดเยี่ยมเก่งมากนี่ทำตัวเองซะ เดี๋ยวระดับเจ็ดแล้วกลับบ้านกัน ไปสร้างบ้านของเรากันนะ รักษาตัวด้วยระวังระวังหน้าหลังอยู่ตลอดนะฮะ นี่สำคัญมาก มืดจังเลย ขอกินซุปเห็ด ผมรู้แล้วว่าทำไมเขาไม่ให้เอาขวานเปิด ขวานเปิดนะ เพราะว่าขวานมันเปื้อนเลือดซอมบี้ใช่ไหม <coughs> ข้างนอกจะมีซอมบี้มาเดินนะฮะ ผมขอออกไปเช็คหน่อย นั่นไง Holy shit จนได้ โอ้ย คอมคีย์บอร์ดผมใช้ไม่ได้ทุกคน เรียบร้อยนะฮะ โอ้พระเจ้าจอร์จ ก็คือเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ เกิดอุบัติเหตุระหว่างการสลับจออัดแล้วก็ ตัวเกมด้วยนะฮะ ทีนี้ พอกดคีย์บอร์ดมันก็เลยไม่สามารถควบคุมตัวละครได้ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ โอ้โห บ้านของผม <laughs> ทุกคน เกิดขึ้นเร็วมาก ถ่ายคลิปไปได้ห้านาทีเอง เหงื่อซกเลย กดย้อนเวลาไม่ได้ด้วยนะฮะ เศร้าว่ะ หิมะของผมมา นี่ผมทำอะไรลงไป โอ้พระเจ้าจอร์จ